สวัสดีครับ สันสน ออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม
เช้านี้ ท่าวังผาอุณหภูมิ 17 องศา PM สวัสดีครับ เช้านี้ จาก น่านนภารีสอร์ท ท่าวังผา เรากำลังจะมุ่งหน้าไปอำเภอบ่อเกลือ ระหว่างทางไม่ทราบว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คอยติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรากำลังออกเดินทางนะครับ เช้าเห็นพระอาทิตย์ นะฮะ โผล่พ้นเหลี่ยมเขา ออกมาพอดีเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ น่านนภารีสอร์ท นะครับเรากำลังจะเข้าสู่ถนน หมายเลข 101
เขาอยู่
เพื่อมุ่งหน้าไปบ่อเกลือ นะครับ เห็นไหมครับพระอาทิตย์สวยงามมากเลยครับ น่านนภารีสอร์ทนะครับใครสนใจก็ 098 7488 106 นะฮะอีกเบอร์ก็ 054 0500 29 นะครับ นะฮะ เราเข้าสู่ถนนหมายเลข 101 นะครับ
หนาวนะ อุณหภูมิเท่าไหร่อะลูก
17
โอ้17
ในรถ 16 ในรถเนี่ยนะตอนนี้นะคราวที่แล้วไม่หนาว
อืม
แต่ตอนนี้หนาว เช้านี้อากาศดีมากเลยครับ นะเห็นเหลืองอินเดียนะครับ ถนนเส้นนี้สวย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 งามทีเดียว คุณแม่เป็น
หนาวค่ะ
คุณแม่หนาว
หนาว
เมื่อคืนคุณแม่ไม่หนาว
หนาวเมื่อคืนก็หนาวแต่หลับ เปิดแอร์ก็หนาวเพิ่งมาติปิดตอนตี
<laughs>
3กว่าเอง หนาว
นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปชม บ่อเกลือ นะครับแต่ระหว่างนี้จะเดินทางไปแล้วก็ชมเส้นทางไปเรื่อยๆนะฮะเผื่อท่านใดสนใจ
อืม
จะเข้ามาเที่ยวจะ
อืม
เลาะลอยตามเส้นทาง ที่สันสนออนทัวร์นำเที่ยวก็ได้นะครับเราผ่านจุดไหนเราก็จะแวะชม แต่อาจจะเป็นแยกไปอีกคลิปหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นจุดๆไป นะฮะ
น่าเที่ยวมากเลยคนน้อย <chuckles> ไม่รู้ขึ้นไปคนจะเยอะเปล่าไม่รู้
สบาย เที่ยวสบายฮะ
เที่ยวสบายๆช่วงสบาย
นั่น นะฮะ ติดตามคอยติดตามรับชมนะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวนะครับ
ๆ ชี้ อืม
ในว่าเส้นนี้จะผ่านวัดก๋ง ศรีมูลเรือง แล้วเขาชี้ ว่าไปบ่อเกลือ
อ่า
นะครับหมายเลขถนน1170
อืม
นะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นถนน1170นะครับ
มีค่ะ
เส้นนี้เนาะ
มีค่ะ
ใช่ไหม นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ
นี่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 
1170ไหม
ใช่ใช่วัดศรีมงคล
อ๋อ ใช่นะครับ1170ทางเข้าเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยโดดเด่นนะ ถ้าไม่สังเกตดีๆแล้วอาจจะวิ่งเลย
เดี๋ยวนี้มีที่พักด้วย350
มีใช่ไหม
อืม
อ๋อก็มีหลากหลายที่สวย ด้านขวามือ พอดีกล้องหันไปด้านมองไม่เห็นสวยนะครับเช้านี้ นะฮะสวยงามมาก15 องศานะครับอุณหภูมิในรถ บ่อเกลือ76 โล
เขาระวังเขาจะแซงมาโอ้โหคน
เขาวิ่งเร็วๆงี้ดีเขาก็ไม่เกะกะเราแต่ถ้าเขาวิ่งช้า
อืม
แต่เราวิ่งช้าไงเขารำคาญ เพราะเราจะชมภูมิทัศน์ เขาจะไปทำงาน มีโรงแรมบ้านสวน ว้าว อยู่ในสวน น่าจะสวยงาม โอ้พระอาทิตย์สวยนะครับ นะฮะบ้านดอนมูล13 กิโล ในว่าบ้านดอนมูลน่ะนะ ก็คงจะเป็นวัดก๋ง วัดศรีมูลเรืองอะนะโดยประมาณว่านะครับ ระยะทางจากนี้ไปวัดก๋งก็พอๆกัน ประมาณ10 กิโล นะครับนี่นะฮะศรีมงคลไม่ใช่ศรีมูลเรืองขอโทษนะครับศรีมงคลวัดก๋ง นะฮะ คันหน้าเขาก็ไม่รีบแล้วนะแม่
อืมแต่แซงเรานี่แหละ
อ๋อไม่เป็นไร อาทิตย์สวยสวยสวยมาก เช้าๆพอมองเห็นหมอกบ้างนะครับ
อ๋อมีตรงกลางเลย
นะฮะ โอ้สวยมากเลยครับเส้นทางนี้
อืม
เห็นหมอกนะครับพอมองเห็นนะครับเชิงเขา โอ้กลางทุ่ง นะฮะเป็นหมอก มันไม่ใช่ทุ่งนะป่าข้าวโพดอะนะ
มันหลบเข้าไปก่อนพ่อ อืม
โอ้สวยสวยสวย ถึงหมู่บ้านอะไรนะบ้านยุ
ยู่ ยู่
ตำบลจอมพระท่าวังผา ก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ โรงงานไม้สะท้อน สวยสวยนะครับ
ใช่
ว้าว สวยพระอาทิตย์ ทิวเทือกเขา นะสวยงามมาก เช้านี้
อืม ก็เด็กไปเรียนหนังสือด้วยเหรอ
เช้าเด็กไปโรงเรียนวันนี้วันเสาร์นี่
อืม
สายเรียนชดเชยเนาะ
อืม สงสัยเรียนที่โรงเรียนเรียนเฉย
มันชดเชยเรียนไม่พอหยุดมานานแล้ว ว้าว สวยสวย โอ้
ๆอืม
แม่จามแต่เช้าเลย ใส่จะหนาวแต่เมื่อคืน บ้านยู นะครับ
7 โมงจ้ะ ห้า
สวยมากนะครับบรรยากาศ นะฮะ ตอนนี้เวลา 7:27 น.ว้าวว้าว สวยนะครับเทือกทิวเขามองจางๆก็มีหมอกเมฆบังนิดหน่อย ก็ไม่หน่อยนะครับมองถ้าไม่เห็นเขา ไม่ค่อยชัดเจน พระอาทิตย์ด้วยสวยสวยงามตรงนี้สวยงามจริงๆสุดยอดนะครับ โอ้ ผ่านหลายวัด นะ เดี๋ยวขอแวะวัดก๋งนิดหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวพา เข้าไปชมบรรยากาศนิดหนึ่ง อันนี้บ้านอะไรเนี่ยอยู่บ้านอะไรคุณแม่
อืมตลอดนะที่เลย
อยู่ที่วัดอยู่บ้านอะไร ห้วยโป่ง อ๋อเป็นบ้านใหม่ต่อไปเข้าบ้าน
นาฝ่า
นาฝ่า จอมพระ นะฮะตำบลจอมพระนะครับ ก็บ้านห่างไม่ห่างกันนะหมู่บ้านก็ติดติดกัน ก็ถือว่าใช้ได้เป็นเมือง ในประวัติศาสตร์นะเมืองท่าวังผาเมืองปัวเนี่ย นะครับ
อืม
เป็นจุดเริ่มแรก นะฮะ
ก็หลวงลบเยอะ
ของเมืองน่านด้วยซ้ำ นะครับ เคยมีเจ้าเมืองมาปกครองเมืองปัว เมืองท่าวังผา เป็นเมืองเก่า สมัยหนึ่งพม่าก็เข้ามายึดครอง
โอ้หนาวน้องหนาว
อยู่ร่วม200 ปีพอสมควรนานพอสมควร กว่าจะขับ พม่าออกไปได้ก็ใช้เวลา นะฮะ วัดก๋ง ศรีมงคล อีก ประมาณว่า6 กิโล บ้านถ่อน หมู่บ้านก็ไม่ห่างกันนะท่าจอมนาง บ้านอะไรนะแม่
บ้านทอน
บ้านถ่อนโอท็อป ท่องเที่ยว ว้าว นะฮะ ข้าวซอยแม่เพน ข้าวซอยแม่เพนแต่ว่าไม่ใช่ข้าวหลามป้าเพนนะครับ
ก็ข้างหลังข้างหลัง
เส้นนี้ไหนว่ามีข้าวหลามป้าเพนด้วย เดี๋ยวเราลองแวะไปชม ว้าววัดก๋ง
ตลาดเหรอ
เช้าก็มีตลาดสด บ้านก๋งอ๋อก็มีตลาดสดบ้านก๋งอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง เป็นวัดก๋ง ครับ วัดศรีมงคล หาที่จอดรถนิดนึง
อืม
รถข้างในจอดไม่ได้ใช่ไหมแม่ข้างนอก โอเค
อันนี้ก็ วัดศรีมงคลนะครับ สวยงามผู้ชมที่สนใจ แวะเข้ามาได้นะฮะ ด้านหน้านี่ก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยว ป้ายยาวเตี๋ยว หน้าวัดก๋ง หมูน้ำตกนะ หลากหลาย นี่ นะเรามีเซเว่นด้วย มีลานจอดรถ ฮะตรงนี้คุณแม่ สนใจอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดศรีมงคล นะฮะวัดก๋งนะครับ สวยงามกระซิบรักอยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า กระซิบรักอะจะได้ยินไหม นะครับ สวยสวยงาม
ถ่ายรูปผมลืมนะนี่
ครับผม
ลืมเอาโทรศัพท์มา
<laughs> นะสวยสวย สวยนะครับ ว้าวม่านเลยนะฮะเป็นม่านไซเลยนะครับ สวยมากสวยมาก นะฮะ นะครับ โอ้ด้านในนี่งาม งามมากดี นะครับ ว้าว โน่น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  คุณแม่ รออยู่นู่นแล้ว นะครับ สวยงามโอ้คุณแม่ชวนไปฮักนา กาแฟด้านล่าง นะครับ เห็นไหมสวยนะฮะ อยู่ด้านหลังวัดก๋งนี่เอง
เออ
นะฮะเห็นไหมฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับว้าว โอ้
สวยนะ
ปีใหม่แน่ๆดอกเสี้ยนนี่คงสวย
ต้น เสี้ยนสวย
แต่ตอนนี้เหลือไม่มากด้วยนะ
ปลูกผักนะ
ว้าวว้าวเขาลงด้านไหนคุณแม่
ลงด้านนี้ละมั้ง
โอ้ สบันกาคอฟฟี่ นะครับ นี่ โบสถ์ นะครับ ไม่น่าจะเรียกโบสถ์ อาคารนี้น่าจะเป็นวิหารนะ ไม่เห็น เสมา นะครับเป็นวิหารฮะ สวยงาม โอ้นี่ก็สวย นะไม่ทราบไม่จริงหรือเปล่า สวยงามจริง คุณแม่ให้บันทึกภาพ ครับ ต้นไม้สวยอ่ะ ซุงอ่ะเป็นซุงเลยนะฮะ สีต้นนี้ถ้าเป็นของจริง คุณแม่เลือกภาพให้ถ่ายภาพตรงนู้นอีกแล้ว โอ้มีมุมสวย นะฮะ นี่คือบรรยากาศ วัดศรีมงคล วัดก๋งนะครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งกริ๊ง ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ